มา ถึงญี่ปุ่น
ว้ายสวยเลยครับอุ้ยกับรุดแล้วออกมาตาเหแล้ว เดี๋ยวลูกป๋าครับมันใหญ่มาก ใช้กำลังทอด มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มใหญ่ๆ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ หากินริมคันนาครับวันนี้ วันนี้ จะไปหว่านแหครับหมายเดิม สระ ของป่าครับที่ได้ตัวใหญ่สามสี่ตัว แต่ว่าวันนี้ไปไม่รู้จะได้ไหมเพราะวันนี้ไปคนเดียวครับ ก็รอดูว่าจะได้ไหมครับเพราะว่า จะหาปลาไปฝากแม่เฒ่าอยู่ อำเภอพิมายครับ แม่เฒ่าอยากกินปลา <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบสระวันนี้น้ำมันลดไหมหรือว่าเพิ่มเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วย ไป นี่ครับสภาพไม้ก็สระเดิมแล้วครับ แต่วันนี้อากาศร้อนครับ ยังไม่เห็นปลาตัวใหญ่พุดเลยครับ หญ้าตรงนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยถ้าได้สางออกนี่ ผมว่าน่าจะได้รุ่น เพราะว่าเห็นฝั่งนู้นไหมครับที่ว่าเป็นรอยสีเหลืองๆอันนั้นรอยรอบที่แล้วนู้นมาหวานครับรอยดึงขึ้น แล้วคราวนี้ ฝนตกครับเหมือนจะขึ้นเพิ่ม น่าจะได้สางใหม่ครับ ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะได้ไหม
คน ขนาดคนเดินมันก็ยังดู มันจะเทียนน้ำเทียนหินถึงหูมัน คนวิ่งคนวิ่งตาม คนนี้ไม่เคยกินก็ ต้องรอจังหวะ มีคนมีคนเคยตอบแบบยัน ปกติจะอยู่อังตัดตัดจะนู่น
เป็นไรมันได้กินน้องหามันกลับมา
อ๋อต้องใช้เวลานานกันเดี๋ยวก่อนถึงจะมา เริ่มเริ่มแบบ เริ่มมาแบบเริ่มมา มา อืมอาทิตย์ ไอ้ตัวใหญ่มาถึงญี่ปุ่น
ไปแล้วครับฉาแรก ลงน้ำแล้ว <laughs> พอลงน้ำปุ๊บปลาเริ่มขึ้นแล้วครับ ไม่ได้ยินเสียงนี่ เราก็จะเอาขึ้นเนาะแต่ยังไม่เห็นมีเม็ดเลยครับ
ลงน้ำโดดลงน้ำตรงนั้นดึงแล้ว
มีเม็ดขึ้นอยู่นะพี่น้อง สามสี่เม็ดตรงนั้นปลาอะไรเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ชาเรียกครับ <laughs> ชาแรกก็ได้ตัวอยู่ครับ แหสี่เส้นครับที่ปลา ปลาอะไรนี่ปลาขาวนี่ปลากระสูบอ่ะ มาแล้วครับแต้มแรก <laughs> เก็บเก็บ เหมือนจะโดนตัวอยู่ครับ มีเม็ดขึ้นอยู่ โดนไม่น้องครับมีติดตักเลย มีโดนครับ แต่ว่าเม็ดขึ้น อ่าสองในสองแต้มครับ <laughs> ตัวอย่างใหญ่เฮียสี่เซนพิษได้ยังไงพี่น้อง หาที่สองครับไปแล้วรุ่นต่อ มาแล้วครับพี่น้อง หาที่สามของเราว้าย สวยเลยครับอุ้ยกับรุดแล้วออกมาตาเฮแล้ว ปลดครับปลด หาที่สามครับ ได้ตัวเลย โอ้ ชาที่สาม โอ้ ไอ้สวยอยู่พี่น้อง ถุงไว้ก่อน เอาเบบีหายแล้ว ตัวเล็กหายครับ <laughs> ชานี้พี่น้อง เดี๋ยวลูกป๋าครับมันใหญ่มาก ใช้กำลังทอด สามสี่ตัวโอ้น่าจะหลุดไปแล้วสองตัวเมื่อกี้ขึ้นมาสี่ตัว ไปหนุนต่อครับ เช้านี้ไม่ได้เลยครับ ได้แต่ใบไม้กับไม้ เดี๋ยวรอทีมงานอีกคนหนึ่งครับเห็นว่าจะมาอยู่ มันจะมาเล่นด้วยหน้า จะมาเล่นด้วยอากาศมันร้อนครับ อากาศร้อนๆต้องเล่นน้ำ เช้านี้ได้มาสามครับ ปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิล ไหนนี่ ให้กัดใส่สวยครับรุ่นกำลังทอด สองตัวสามตัวครับ มันหมาน เดี๋ยวหวานนี้จะคู่ครับ ไปลองไปไหลปลาฝั่งนู้น ไปลองไหลดูครับเผื่อตัวใหญ่มันเข้าไปอยู่ในคลองที่ว่า ผมเคยไหลกันครับยังไม่ได้ไหลสักทีเลยอันนี้เริ่มวัน <coughs> ตัวใหญ่ๆเริ่มไม่ค่อยได้แล้วครับได้ปลานิลใหญ่มาตัวหนึ่ง นอกนั้นก็มีแต่ไซส์กำลังทอด แล้วเดี๋ยวผมปลด อันนี้เสร็จ ก็จะลองไปไล่อันฝั่งนู้นดูสักครู่หนึ่งครับ เราปลดปลาก่อนครับเดี๋ยวปลาตาย ผมหว่านไปเมื่อกี้ตรงนี้ครับ เม็ดขึ้นเต็มเลย น่าจะโดนครับ ขึ้นสอง สองจุดเลยครับเม็ด ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ ในกล่องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะว่ามันไกลครับ เดี๋ยวมาดูกันครับจะโดนไหม ดูกันครับจะโดนไหม สองสามตัวได้หน่อยครับแล้วก็ไม้ โอ้ ไม้นะจะไปค้ำแหพอดีครับตัวเม็ดคือยังงามเลยสองอัน เฮ้ย อีกหนึ่งแต้ม มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มใหญ่ๆแต้มที่สองครับของตัวใหญ่นี่ไป ครับแต้มที่สอง ตัวนี้ก็ใหญ่เลยครับโอ้แต้มที่สองของตัวใหญ่นะครับ ส่วนรุ่นไซส์ทอดก็เยอะ <laughs> ไปครับพอปลดก่อนสักครู่นึง เออซับเลยก็ได้มันจะนาน นี่ตรงนี้มีเม็ดคือหนึ่งคือเลยวะ แหถึงนี่วะ นี่ก็หวานได้จักประมาณชั่วโมงนึงนะครับ มีโทรศัพท์เข้ามา บอกจะให้พาไป ซื้อของครับอยู่ ข้างนอกครับ ก็เลยได้หวานแค่ประมาณชั่วโมงเดียว ก็ถือว่าได้อยู่ครับ อาจจะไปชมผลงานกันครับ นี่ก็เป็นผลงาน หวานหนึ่งชั่วโมงครับได้ปลานิลใหญ่มาสองตัว สองตัวนี้ก็น่าจะโลโลหน่อยๆครับแล้วก็ตัวเล็กๆแบบนี้ก็ ผมก็ลองไปใส่อ่างดูถ้าว่าตัวไหนรอดผมก็จะไปปล่อยสระครับแต่ตัวไหนไม่รอดผมก็จะทอดเลย <laughs> มันหมานอยู่ครับหนึ่งชั่วโมง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละครับเก็บแหเก็บปลาขึ้นมาแล้วครับ <laughs> ได้สองตัวใหญ่ๆแล้วก็ได้ตัวเล็กหลายตัว สำหรับการหว่านหนึ่งชั่วโมงกับสระข้างหลังนี่ครับ ใครที่ชอบการหาอยู่หากินผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งหัดหว่านแหได้ประมาณสองสามบ่อแล้วครับ รอบหน้านี้มีลงบัตรครับน่าจะสองบ่อเลยไม่รู้ว่าจะถ่ายให้พี่น้องดูได้ไหม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ